ต่อไปเป็นการเพิ่ม รายละเอียด ข้อมูลของดอก Radiused Engraving หรือที่เรียกกันว่า Taper Ball Nose นะครับ ดอกจะมีลักษณะตามภาพนี้เลยนะครับ มีหลายแบบนะครับ แต่ลักษณะของมันก็คือดอกมันจะเรียวนะครับ ดอกมันจะเรียว แล้วปลายเนี่ยจะมนนะครับ จะเป็นเกลียวก็ได้นะครับ จะเป็นดอกผ่าแบบนี้ก็ได้ หรือจะเป็นดอกที่เป็นฟันแท่งตรงๆแบบนี้ก็ได้นะครับ แบบสองคมแบบนี้นะครับ คือดอกชนิดเดียวกันนะครับ แต่รูปร่างลักษณะแตกต่างกัน โอเค สิ่งที่เราจะต้องรู้เพื่อเอาไปใส่ข้อมูลก็คือ หนึ่ง ค่า R นะครับ ค่า R คือค่าที่ปลายของมันนะครับ ค่า R คือค่ารัศมีที่ปลายของมัน ต่อไปนะ ความยาวคมตัดนะครับ ความยาวคมตัดนะครับ ถ้ารู้จะดีกว่านะครับ ต่อไปก็คือขนาดของดอกนะครับ อ่า และอีกอย่างหนึ่งก็คือองศานะครับ ก็คือองศา โอเคนะครับ อ่ะ เรามาดูว่าเราจะเอาข้อมูลไปใส่ยังไง อ่ะ ผมจะใช้ข้อมูลจากตัวนี้นะครับ จากตรงนี้ อ่ะ คราวนี้ข้อมูลของตัวนี้ผมได้องศามาจากเว็บไซต์ของดอกนะครับ อ่ะ นะครับ ก็คือ อ่ะ ดอกมันจะมีองศารวม สามจุดเจ็ดหก นะครับ half angle ก็คือครึ่งหนึ่งนะครับ ดังนั้นครึ่งหนึ่งก็คือ หนึ่งจุดแปดแปด นะครับ โอเค เราไปกันนะครับ มา มาที่ ArtCAM มาที่ Toolpath มาที่ To Database นะครับ กด Add to นะครับ ตั้งชื่อ อ่ะ ผมตั้งชื่อเป็นภาษาไทยบ้างนะครับ อ่า ดอก แกะสลัก อ่า ปลายมน หก ม อ่า R นะครับ อาร์ สอง นะครับ ตามข้อมูลของดอกเนาะ แล้วก็ คมตัดยาวนะครับ อ่า คมตัดยาว สามสิบจุดห้า โอเค ผมตั้งประมาณนี้ ต่อไป Tool Type นะครับ ชนิดของดอกเราเลือกเป็น Radiused Engraving นะครับ อ่า ดูลักษณะรูปของมันนะครับ ต่อไป Tool Number เราใส่อะไรก็ได้ ถ้าเครื่องเราไม่ใช่เป็นแบบ Auto Tool Change นะครับ Tool Unit เป็นหน่วยเป็นมิลลิเมตร Rate Unit หน่วยเป็นมิลลิเมตรต่อนาทีนะครับ Diameter นะครับ ตามข้อมูลก็คือ หก มิลนะครับ Half Angle นะครับ อ่า ตามข้อมูลที่เราเอามาจากในภาพ อ่า ใน ในเว็บนะครับ อ่า หนึ่งจุดแปดแปด นะครับ หนึ่งจุดแปดแปด หนึ่งจุดแปดแปด นะครับ Tip Radius นะครับ ค่า R R เขาให้มา R อยู่แล้ว ไม่ต้องไปหารอีกนะครับ เขาให้ R มาแล้ว อาร์ สอง ก็คือ สอง นะครับ ไม่ต้องไปหาร ต่อไปนะครับ เรามาเช็คความถูกต้องก่อนนะครับ สิ่งที่เราได้มาอีกครั้งหนึ่งคือบางอย่าง โดยปกติเขาจะไม่ค่อยบอกค่า R มา ค่าที่เขาบอกมาคือความยาวนะครับ ความยาวของคมตัดนะครับ ตอนนี้ความยาวของคมตัดเรายาวเกิน สามสิบจุดห้า ที่เขาให้รายละเอียดมา ดังนั้นนะครับ เราก็สามารถแก้ไขได้เองให้ใกล้เคียง ในที่นี้องศามา หนึ่งจุดแปดแปด นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนค่าองศาความยาวของคมตัดมันจะเปลี่ยนไปด้วย นะครับ อ่ะ ผมใส่ค่าองศานะครับ ที่ผมเคยลองใส่แล้วมันได้นะครับ คือ สองจุดศูนย์หนึ่ง นะครับ เห็นไหมครับ อ่ะ ค่า R คือ อ่า ค่า C ก็คือความยาวคมตัดเนี่ย ใกล้เคียงกับค่า ที่โรงงานให้มา ดังนั้นผมจะใช้ค่านี้แทน ผมไม่ใช้ค่า ค่าที่มาจากเว็บนะครับ อ่า ดังนั้นถ้าใครไม่รู้ว่าค่า R เท่าไหร่ ให้ดูวัดเอาไม้บรรทัดวัดความยาวคมตัด แล้วมาเปลี่ยนค่า ที่ half angle ตัวนี้แทน ต่อไปนะครับ step down แกะเท่าไหร่ก็ได้ที่ลึกไม่เกิน step down คือการแกะลงไปลึกครั้งละเท่าไหร่นะครับ แกะเท่าไหร่ก็ได้ที่ไม่เกินค่า C ในที่นี้ผมจะใส่ไว้ประมาณ สิบห้า นะครับ อ่ะ step over คือการแกะด้านข้างนะครับ การกินด้านข้าง อ่ะ ครั้งละกี่เปอร์เซ็นต์ ในที่นี้ผม อ่า แนะนำถ้าเป็นดอก ball nose นะครับ ดอกที่ปลายมน อย่างให้ละเอียดคือประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้สวยประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมใส่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Spindle Speed แนะนำประมาณ สองหมื่น ถึง สองหมื่นสี่พัน รอบ นะครับ อ่า Feed rate feed rate ในความเร็วในการเดินแกะนะครับ อ่า ผมแนะนำถ้าเครื่องแข็งแรงดีประมาณ สามพัน ถึง ห้าพัน อ่า ใส่ สามพัน อ่า ความเร็วในการพังเหล็ก ความเร็วในการชิ่มลงไปในเนื้อวัสดุ ผมแนะนำประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย นะครับ ถ้าเครื่องแข็งแรงดีนะครับ โอเค เรียบร้อย กดโอเค กดโอเค เรียบร้อยครับ